5 เทคนิคปั๊มนมให้ได้น้ำนมเยอะฉบับมามีป๊อปปี้
ข้อแรก
ก็คือกินอาหารให้เพียงพอเน้นกลุ่มโปรตีนและอาหารเพิ่มน้ำนม 2 ก็คือดื่มน้ำเยอะๆวันละ 3-4 ลิตร 3 นวดเต้านมและประคบอุ่น 5-10 นาทีก่อนการปั๊มนม 4 ผ่อนคลายขณะปั๊มนมนั่งในท่าที่สบายเอนตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย และสุดท้ายก็คือการปั๊มนมทุก 3-4 ชั่วโมงครั้งละ 20-30 นาที ปั๊มพร้อมกัน 2 ข้างให้เกลี้ยงเต้า ยิ่งมีการระบายน้ำนมออกจากเต้ามากเท่าไหร่ การสร้างน้ำนมก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น ซึ่งเครื่องปั๊มนมที่สะดวกพกพาง่ายและหม่ามีใช้ก็คือ เครื่องปั๊มนม Brusta รุ่น Miracle Go นี่ขนาดเล็กพกพาง่ายน้ำหนักก็เบา ใส่สายห้อยคอแบบนี้เลยค่ะ ดีไซน์สวยเก๋นะคะ ต่อกับสายแล้วก็ปั๊มนมแบบกรวย hands-free อยู่ด้านในเลยค่ะ
สามารถปั๊มนมได้ขณะที่ทำงาน มือไม่ต้องถือกรวยปั๊มนมเลย สะดวกดีต่อใจหมามีมาก สามารถปั๊มนมและทำกิจกรรมต่างๆ ไปได้พร้อมกัน เสียงเครื่องปั๊มนมเขาเบาจริงนะคะ confirm เลย ไลฟ์อยู่ก็สามารถปั๊มนมได้ ฟินที่สุดคือปั๊มนมได้ขณะที่ลูกหลับโดยไม่รบกวนลูก Brusta Miracle Go ตอบโจทย์ชีวิตมาก
หม่ามีชอบตรงที่เสียงเงียบน้ำหนักเบาพกพาสะดวก ปั๊มนุ่มดูดลึกดูดเกลี้ยงเต้า
วิธีใช้ก็ง่ายมากต่อกรวย hands-free กับสายต่อ
เข้ากับเครื่องปั๊มนม ห้อยคอแบบนี้เลยนะ แล้วก็สวมเข้าไปตรงหน้าอกได้เลย โหมดการทำงานของเขาก็มี 4โหมด
โหมดกระตุ้นน้ำนม โหมดปั๊มน้ำนม โหมดการรีดน้ำนมค้างเต้า และโหมดสลายก้อนน้ำนมอุดตันค่ะ สามารถปรับระดับความถี่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ปรับระดับความแรงได้ถึง 9 ระดับปังมากค่ะ ยังไม่พอแบตเตอรี่เขามีความจุสูง สามารถปั๊มนมได้ถึง 6 รอบต่อการชาร์จแค่ 3 ชั่วโมง แถมยังชาร์จกับ power bank ก็ได้
นอกจากใช้กับกรวย hands-free ยังสามารถสลับข้อต่อไปใช้กับกรวย Magic Fine Tune ได้ แล้วถ้าไม่อยากถือกรวยก็สามารถใส่บราพยุงกรวยปั๊มนม และถุงเก็บน้ำนมวินนี่เดอะพูมี 3 ลายน่ารักมาก ลิขสิทธิ์แทนดิสนีย์ขนาด 5 ออนซ์สำหรับคุณแม่นักปั๊มที่กำลังมองหาเครื่องปั๊มนมแบบพกพา ป๊อปแนะนำเลยค่ะ Brusta Miracle Go